เคยกินชาเขียวที่เป็น Uji matcha มาหลายที่แล้ว แต่ทำไมรสชาติไม่เห็นเหมือนกันเลย ที่กินไปเป็น Uji matcha ของปลอมหรือเปล่า ต้องบอกก่อนว่า Uji matcha เนี่ยทำมาจากใบชาเขียวที่มาจากเมืองอุจิ จังหวัดเกียวโตของประเทศญี่ปุ่น เป็นเมืองที่ปลูกชามา แปดร้อย ปีแล้วก่อนสมัยกรุงสุโขทัยอีกทำให้เมืองอุจิมีเจ้าของไร่ชาเป็นพันเจ้าเลย และก็มีแบรนด์ matcha เป็นร้อยเลยนะ เพราะฉะนั้นแต่ละเจ้าก็จะทำออกมาให้รสชาติเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ผ่านการ blend ผสม matcha จากชาสายพันธุ์ต่างๆ เข้าด้วยกัน ความยากก็จะอยู่ตรงที่ว่าชาเป็นสินค้าเกษตร ให้นึกถึงผลไม้บ้านเรา อย่างสวนทุเรียนที่จันทบุรี ก็ไม่ได้รสชาติเหมือนกันทุกสวน แม้แต่ผลผลิตในแต่ละปี มาจากสวนเดิมรสชาติยังไม่เหมือนกันเลย ชาเขียว matcha ก็เหมือนกัน แบรนด์ดังๆ เขาจะมีชื่อเสียงในเรื่องของการชิม matcha ในแต่ละครั้ง แล้ว blend ออกมาให้รสชาติและคุณภาพคงเดิมมากที่สุด รวมไปถึงเจ้าของไร่ชา ก็ต้องปลูกชาให้คุณภาพดีคงที่มากที่สุด ผมเคยไปเยี่ยมไร่ชาบางไร่ บางต้นอยู่มามากกว่าร้อยปีทำต่อกันมาเป็น สิบ รุ่น เรียกว่าเป็นอาชีพหนึ่งที่เก่าแก่มากที่สุดในญี่ปุ่นเลย แต่ก็มีคนสานต่องานไร่ชาน้อยลงมาก เรียกว่าเป็นปัญหาหนึ่งของญี่ปุ่นเลย